บ โอ้โห วันนี้มีขนมให้นะจ๊ะ ไม่มีใครสนใจเลย สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห
สปะทานอาหารของกินนะ
เห็นคนสวยใช่ไหม
คุณนิพาพรอันดับหนึ่งมาแล้ว
คุณ ทำไมยังไม่เห็นเอามาแล้วมาแล้วคุณนิพาพรอันดับหนึ่ง คุณเกษณีกำลังรับชม แล้วก็กำลังพิมพ์อยู่ มาแล้วคุณพิภพรคนที่สาม คุณสอนสรักนะคะ คอมเมนต์คนที่สองค่ะ คุณแอรีนคุณสศิภานะคะคุณนุ้ยมาแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าท่านนะคะ วันนี้เปิดมาด้วย เด็กชายผมยาว มาแล้วนะคะต้นไลจะสวัสดีได้ทุกคนนะคะ กลางๆจะเริ่มไม่ได้ละ สวัสดีคุณคุณมิวนะคะสวัสดีครูเอสวัสดีป้าอึ่งนะคะสวัสดีพี่ดาวนะคะ สวัสดีคุณพี่เมียวด้วยมาจากกระบี่แล้ว Good morning สวัสดีคุณแพทด้วยค่ะ Happy birthday นะคะ แหบรถมาจากแม่แตงเหนื่อยมาก <laughs> อ๋อแม่แตงเช้านี้ขึ้นไลฟ์เหรอคะ
อ๋อเหรอ
พี่มดบอกแหบรถมาจากแม่แตง <laughs> สู้คุณนิพาพรไม่ไหวค่ะ <laughs> ใช่วันนี้มีอาไซอาคมนะคะ สวัสดียามเช้าอันสดชื่นนะคะ <laughs> สวัสดียามเช้าอันสดชื่นนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสวัสดีคุณหมอเหี่ยวด้วยนะคะสวัสดีคุณหมอเหี่ยว คุณหมอเหี่ยวเข้ามารับชมเดี๋ยวแวะไปที่โรงพยาบาลนะคะคุณหมอเดี๋ยวรออ่าทีมพี่ๆแท็กซี่ของเราจะไปตรวจสุขภาพนะคะเดี๋ยวตามไป กำลังรอสายอยู่จากคุณอ่า คุณแก่เรียนนะคะ
Old study
อืม <laughs> ใช่ แก่เรียนคือ old study study so long time นะคะ ยินดีกับโคชบาลด้วยต้อนรับสมาชิกใหม่ใช่ค่ะวันนี้วันดีวันนี้วันเกิดหลายท่านเลยนะคะวันนี้วันเกิดหลายท่านวันนี้วันเกิด เอฟ ซี หลายท่านนะคะที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งเดียทราบแล้วก็รวมถึงถ้าไม่ทราบจริงๆเดือนเดือนกุมภานี่มีเกิดหลายหลายเชือกแล้วก็หลายคนนะคะ <laughs> หลายเชือกแล้วก็หลายคนนะคะ อยากดูเด็กหญิงขนฟูที่เกิดเมื่อเช้าช่วงนี้อาจจะต้องให้ คุณแม่เนื้ออุ่นนะคะแม่มือใหม่ของเราเนาะได้ปรับตัวนะคะแล้วก็ ที่ทำได้นะคะมากที่สุดก็อาจจะเป็นแบบซูมระยะ สองพันเมตรนะคะ
แอบส่อง แอบส่องจากพี่ทุดีกว่า
แอบส่องแอบส่องแอบส่องได้นะคะแบบไกลๆเนาะเพราะว่าช้างเนี่ยเขามีงวงที่ยาวแล้วเขาสามารถที่จะดมกลิ่นนะคะได้ระยะไกลเลยนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะเช้านี้นะคะแอดมินนาเดียแล้วก็แอดกระต่ายนะคะมาอยู่ประจำการพาแม่ๆที่น่ารักทุกท่านนะคะไปดูน้องช้างนั่นเองวันนี้จะขอเริ่มต้นนะคะ นี่ด้วยเด็กชายคมแสงกำลังสะบัดผู้อยู่เล่ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ ไม่ใช่สะบัดหญ้านะคะ คมแสงต้องเคยฟังเพลงนั้นแน่เลยอ่ะโอ๊ยฉันต้องถูกสะบัดสะบัดสะบัดเนี่ย นี่ไงกำลังสะบัดอยู่สะบัดผู้นะคะกีฬาสีเตรียมกีฬาสีไว้ก่อนนะคะ นะวันนี้ก็มีนัดนะคะกับน้องแสนชัยนะเนื่องด้วยวันเกิดของคุณ แม่ท่านหนึ่งนะคุณแพตตี้นั่นเองนะคะที่อยากฝากอาหารมาเลี้ยงน้องแสนชัยนะคะเดือนกุมภาพันธ์วันเกิดแอดเดียด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะนะคะ ปีนี้ก็ สามสิบต้นๆอยู่นะคะสามสิบต้นๆปีหน้าก็ยังต้นๆอยู่นะคะยังไม่มีปลาย นะคะนี่มีเขาเรียกอะไรสายลับมาบอกแม่บันสยองบอกว่าเดี๋ยวกระตุยจะไปเก็บคลิปมาให้แน่นอนกระตุยก็บอกว่ายังไม่รู้นะคะว่าจะยืนซูมได้ สองพัน เมตรหรือเปล่า แต่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงให้เวลาคุณแม่นะคะแล้วก็คุณหมอจัดการให้เรียบร้อยนะคะก็เชื่อว่าเนี่ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเชื่อว่าเพจโรงพยาบาลนะเดี๋ยวจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมให้แน่นอนนะคะ อ่าวันนี้อาชัยของเราวันนี้อาชัยของเรามีขนมจริงเดี๋ยวแบ่งขนมให้เชือกอื่นด้วย อาชัยกินขนมไหมคะวันนี้มีขนมด้วยวันนี้เดี๋ยวจะดูน้องแสนชัยนะคะเดี๋ยวดูน้องแสนชัยเสร็จก็จะไปตรงโรงพยาบาล
หันมาฟึบ
เนาะจะไปดูโรงไปตรงโรงพยาบาลไปดูพี่ช้างแท็กซี่ตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็ไปแวะส่องนะคะแวะส่องจากดาวอังคารนะคะดูเด็กหญิงคนใหม่นะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหตอบก่อนพี่เดียสวยหรือเปล่าสวยไหมโอ้โหสวยมากเลยใช่ไหม ให้เลยให้เลยโอ้โหใจดีมาก
อันนี้เราต้องดั้มเลยไหมหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเทให้แต่ว่าตอนนี้เราไม่สามารถเทได้เออนี่ไม่ไงเมื่อกี้พี่เซฟเดินผ่านไป
ให้เป็นชิ้นๆก่อน
ชุ่ง ไวไว เนี่ยเดี๋ยวขอพี่พี่แวน พี่แวนคะขอช่วยเอาให้น้องให้น้องน้องกินหน่อยค่ะ ผมแสนอยากกินไหมครับ ผมแสนเอาเปล่าโอ้โห นี่คมแสนบอกอยากกินเดี๋ยวบลูทูธให้
เดี๋ยวนี้เป็น สปาท่าเนาะ
จืดจืด แสนล้านว่าไงแสนล้านกำลังปลูกหญ้าอยู่นะคะปลูกหญ้า ได้ไหมพี่แมน ถ้าเอาให้น้องแสนชายแล้วก็แบ่งให้น้องคมแสนกับแสนล้านด้วยก็ได้
ให้แสนชัยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ให้แสนชัยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้นะคมแสนยกขารอละ คมแสนยกขารอเตรียมวิ่งห้า สี่สามสอง ต้องดูวันช้างไทยวันช้างไทยนี่ทุกคนเตรียมสตาร์ทรอเลย พอพิธีจบปุ๊บรีบวิ่ง เอาให้น้องแสนชัยนะคะ
เอาคอมเข้าบอล สูง
นี่ไป
จุ๊บจับจุ๊บจับกันเอา
ความแบบอ้อนเนาะ ความแบบอ้อน พ่อต้องทำภารกิจทำไมพ่อพ่อพ่อไปป้อนคนเอ๊แสนล้านเห็นไหมแสนล้าน
อ๋ อแสนล้านแบบผมล่ะ
ก่อนใจเย็น
เออแสนล้านผมแล้วครับ ผม นี่จุ๊บจับจุ๊บจับกันใหญ่เลย
ไปเนี่ยเที่ยวบดีไง
เที่ยวบัดดีนะ
เคี้ยวเป็นแมงหรือเปล่า
เดี๋ยววันนี้อย่างนี้นะ
คิดว่าทำท่านั้นแล้วจะได้เหรอ
เอออาจจะแบบว่าทำไมพ่อเอาให้คนอื่น แบ่งแบ่งพี่แบมแบ่งให้น้องด้วย ให้น้องสองเชือกข้างหลัง ป้าตุ้ยวันนี้ป้าตุ้ยไม่สนใจเราเลยอ่ะ
อ
อื
มเขาท่าไปละ
ม ท่าใดก็มี
อ่าคาปากเลยครับป้อนเลยอ้าว
อันนี้คือความสนิทกันไงพ่อพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
อืมื
อ มพ่อให้กินที่ปากเลยเอ้าแล้วพอใดๆพ่อเอาอ้อย <laughs> พ่อไม่ค่อยลำเอียงพ่อไม่พ่อเดินเอียงเอียง แสนล้านนี่พี่แสนล้านของเรา วันนี้ขาดเอ่อคุณหญิงใบบุญนะคะ
ไปบุญอยู่นั่นไหมอยู่นู่น
ใช่ อ๋อใบบุญน่าจะเออน่าจะตรงนู้นแอบแอบอยู่กับชมฉี
โดนแยกอยู่นู่น ไป
กับพี่ชมฉีนะ อาศัยน่าจะได้ยี่สิบพ่อแบนเลงไว้ เออที่มันหายไปคืออะไรรู้ไหม หญ้า
ยามัดบ่มีแต่เนาะ
เออหญ้า <laughs> ลืมหญ้า หญ้าเขาจะลืมหญ้าให้เราแน่เลย
เพราะ เพราะเด็กเด็กยังไม่